กินข้าวกัน ข้าวเนี่ยถ้ามันร้อนๆนะ แล้วเราไปปิดมันจะแฉะ แล้วกินไม่ได้ ต้องเปิดให้มันแบบ ให้มันไอน้ำมันออก อันนี้เป็นขาหมูเจ๊พร ก็ให้แม่มา ให้มาประมาณ1,000อ่ะ เนี่ยเจ๊พร ให้แม่มา อันนี้เป็นชุดที่เขาแบบทำไหว้เจ้านะ ชุดหนึ่ง750วันตรุษจีนไง นี่ไงคุณผู้ชมแล้วนี่ก็เป็นคากิ เนี่ยคากิเนี่ยจะหนึบจะอร่อยคากิ เนี่ยเห็นไหมคะ ขาหมูเจ๊พร แล้วก็ให้ผักกาดดองนี่มาผักกาดดองเนี่ย แล้วก็ให้พริกมา พริกเนี่ยอุ้ยพริกนิ่มแล้ว พอแช่ช่องแข็งแม่งนิ่มเลย ลุงเอาจากเจ๊พรวันนั้นไปนั่งกินนะกรอบพอนี้พอแช่ช่องแข็งแม่งนิ่มเลย อันนี้เป็นคากิ คากิมันจะหนึบ นี่คากินี่คากิเห็นไหมคะมันจะหนึบ เมื่อกี้อุ่นต้นไม้ คากิ คากิ เจ๊พอหลังโรงพยาบาลเลิกตึก ขายก๋วยเตี๋ยวขาหมูยักษ์ คือนางให้เยอะมาก คือไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาอะชามเดียวอิ่มเลย นางให้เยอะ ขาดตึก อืม อันนี้มันเมื่อกี้ มันแข็งเพราะว่าเราอุ่นไมโครเวฟจนไหม้ ใส่น้ำน้อยไปหน่อยไง แข็งหรือเปล่า แกให้ไข่มา2 ใบ ไม่แข็ง ปกติไข่นะ ถ้า ตู้เย็นช่องแข็งมันจะแข็ง วันนี้มันไม่มีคน แสดงความคิดเห็นเลย หรือว่าคนดูเฉยๆกลัวติดคุก บะจ่างยังเหลืออยู่3 ลูก มันแม่อร่อยอ่ะ อันนี้เต้าหู้ เนี่ยจะให้ดูเนี่ย คุณผู้ชมดูเด็ก อันเนี้ยเขาเรียกคาจัก คาจักมันจะมีเนื้อเยอะหน่อยแต่มันก็ยังมีมัน เนี่ยมันมากเลยเห็นไหมปะ คาจัก อันนี้ เนี่ยคุณผู้ชมดูเด็ก เขาขายชุดหนึ่ง750ไปไหว้ตรุษจีนแต่มีทั้งหมด4อัน เห็นไหมปะ อันนี้เนื้อที่ไม่มัน สงสาร ป้าบัวผันก็เป็นคนบ้าสติไม่ดีแล้วก็ ลูกตำรวจอายุ13 ถึง 16 6 คน มาทำร้ายกระต่าย โยนใส่น้ำแล้วปรากฏว่าไม่ตายก็เลยกดให้จมน้ำให้ตาย แล้วพูดด้วยแบบว่า ไม่ต้องกลัวพ่อกูเป็นตำรวจแต่พ่อกูเคลียร์เอง แย่มาก แล้วคดีนี้เป็นเพราะอะไรแบบพี่พุทธพี่วัน ช่อง8ดิจิตอล กับช่อง27ที่พุทธ เป็นคนวางแผนให้ลูกน้อง ไปสืบเรื่องนี้ เราก็มีกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิด แล้วก็วางแผนให้นักข่าวไป ให้เพื่อนอีกสองคนโทรไปคุย ว่า ให้เล่าเหตุการณ์วันนั้น โอ้โหดูสิ ฝีมือพี่พุทธพี่วันนะ สุดยอดเลย แล้วเดี๋ยวนี้จะมานั่งอ่านข่าว เฉยๆไม่ได้ละต้องสืบต้องเจาะ อันนี้เป็นผลงานของช่อง8เลยนะทีมงานข่าวของพี่พุทธพิวันลุยชนข่าว วันนี้ลอตเตอรี่ไม่ได้ออกนะออกพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันไหว้ครู ซึ่งฉันจับ ลูกปิงปองในไห ของลุงพลโพทะเลบางปู ออกเวลาวันที่12นะออกตรงๆเลย724รางวัลที่1พระตำหนักของลุงพลไงแม่นมากๆแต่ว่าแม่ไม่ได้ซื้อหวยลาวซื้อไม่เป็น ผิดกฎหมายด้วย ออกตรงๆเลย724แล้วเมื่อวานนี้เวลามันจะออกทุก3วัน เมื่อวานนี้มันออกอะไรรู้ป่ะ42เลข2ตัว เวลา ตอนนี้กองสลาก กำลังจะออก ผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมาทุก3วัน แข่งกับ ประเทศเพื่อนบ้านไง ไม่งั้นคนไทยมันก็ไปซื้อหวยลาวหมด จะออกทุก3วัน เป็นหวยแบบออนไลน์ไม่ได้เป็นลอตเตอรี่ ฉันซื้อนั่นไง ทหารน่ะที่มันยิงเมียตัวเองตาย นาวาเอกหรือไงเนี่ยนาวาตรีหรือไงแล้วเมียเป็นพันโท ผัวอายุ57เมีย43แล้วก็ตายที่บ้านเลขที่2แล้วทะเบียนรถที่เขายิงตายนั่นน่ะ6969แต่ฉันซื้อไม่ได้หมด6969กินไม่หมดคุณผู้ชม จะต้องรีบเอาไป เข้าตู้เย็นรู้สึกว่ากลิ่นไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าวันนั้น ขับรถไป คลองโคนน่ะ แล้วก็ไปเพชรบุรีไปชะอำ แล้วก็ถังน้ำแข็งมันเล็กไม่พอใส่ของ ไม่พอใส่ของ ก็เลยต้องออกไว้ข้างนอก เจ๊พรก๋วยเตี๋ยวเป็ด น่องยักษ์ให้เยอะจริงๆแกให้เยอะจริงๆ แม่ต้องเช็ดก่อนว่ามันรำคาญเนี่ยมันสกปรก เดี๋ยวจะมาชงชามะนาวกิน มันจะได้ล้างปาก แต่ขอไปล้างมือก่อนมือสกปรก มือแม่สกปรก เทน้ำใส่ แล้วก็โยโกะ แม่ไม่เชื่อว่าลูกสาวฆ่าตัวตาย แต่ว่ามันมีหลักฐานว่าโยโกะเป็นคนสั่ง ไซยาไนด์ แม่เชื่อว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมอำพราง แล้วก็คนที่นางคบชอบเล่นการพนัน